สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับช่องแม่สุภาพครัวลำเพลินที่เคารพรักสู้ขู่สกลครับพี่น้องครับ มาพบกับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ คลิปหนังเนาะคลิปนี้สวัสดีครับคุณนายแม่ครับผม
สวัสดีค่ะ
ว่าจากไหนครับเมื่อนี้ครับเสียหายลุงตู่ไปเฮ็ดหยังเกาะ
กินข้าวอิ่มกินข้าวอิ่มแล้ว
อืม
ตามอัธยาศัย
ให้สัมภาษณ์อันเจ้าของหน้าเนาะว่าเป็นจังไหนจังไหนเนาะครับเนาะอืมเอาตามมาพี่น้องครับ นี่มาหาพ่อโชคพ่อโชคพ่อโชคครับ
ครับ
<laughs> สวัสดีคร
ครับ สวัสดีครับ
ับคุณพ่อครับพี่น้องครับ คุณพ่อโชคชัยไม่ไข่ไม่ไข่ไม่ไข่มานั่งมาไม่ไข่แล้วไปเอา
เอา ว่างให้จักหน่อยให้กันตัว
สัมภาษณ์ สัมภาษณ์ถ่าจะน้อยครับพี่น้องครับ สัมภาษณ์ถ่าสัมภาษณ์ถ่า
ครับ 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 ยินดีครับ
ครับผม นี่ เป็นผู้ก่อตั้งแม่นบ่ครับ ทีมงานออนตา
อ่อนตาพัฒนาลำเพลินครับ
พัฒนาลำเพลินแม่นบ่ครับอืม
ครับ
พ่อโชคนะครับเนี่ย
แม่ไข่
ก่อนสิได้มาเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับแต่ก่อนก็สิเป็น
อ่อนตาพัฒนาลำเพลิน
ออนตาพัฒนาลำเพลิน เป็นจังไดครับวงออนตาพัฒนาลำเพลินแต่ก่อนเป็นจังไดครับ
ที่ไปที่มาคือ
<coughs> สมัยก่อน
เพราะ เพราะเอ่อ สมัยก่อนพ่อตาเนี่ยเพิ่นมักหมอลำ เพิ่นเป็นคนเขียนบทเขียนกลอน
อืม
เออ เป็นหมอลำแล้วหานางเอกยาก หาผู้นั้นผู้นี้ก็บ่ถูกใจ เอาแต่ใจ
เออ
ก็เอา สุดท้ายก็ได้เอาลูกสาวเจ้าของเป็นผู้ เป็นนางเอกติ
ครับผม พ่อตานี่คือเป็น
พ่อเฒ่า
เป็นพ่อเฒ่าของพ่อโชค
ครับซึ่งครับพ่อไอ้อ่อน
เป็น เป็นแม่ เป็นพ่อของอันแม่ไข่โอ
ของแม่ไข่ครับ ครับ ครับ
้
พ่ออ่อนตาอ่อนตานาพูนนี่
พ่ออ่อนตา
เป็นพ่อของแม่ไข่ แม่ไข่ซึ่งเป็นแฟนของพ่อโชคนี่
แม่ แม่ของแม่ไข่ชื่อว่าจั่งใด
ชื่อว่าแม่หมุ่มครับ แม่ใหญ่หมุ่น
เพิ่นก็เป็นหมอลำบ่ครับ
บ่ บ่เป็น
โอ
เพราะอ่อ้นตาก็บ่เป็นหมอลำ แต่ว่าเขียนกลอนเก่งเดะ
ฮะ พ่ออ่อนตาน่ะบ่แม่นหมอลำแต่ว่าเป็นคนประพันธ์กลอน
เออบ่บ่บ่แม่นหมอลำเดะ แม่นเป็นผู้ประพันธ์กลอนเขียนบทเขียนกลอนเขียนนั่นน่ะ
เออ
เลาบ่เป็นหมอลำ แต่ว่าเขียนกลอนได้
ครับผม
ก็ฮอดลูกเขยไปแล้ว พ่อโชคก็เป็นผู้เขียนกลอนให้เลานำ เลาเป็นผู้บอกเราเป็นผู้เขียน
ฮะ แม่นบ่
<laughs> ช่วงนั้น
แต่ว่าเจ้าของเป็นคนเขียนซื่อๆเออ
เขียนก็ลำบ่เป็นดอกนี่ก็ได้ <laughs> สมัยนั้นว่า
ครับผม
สมัยสี่ห้าสิบปีขึ้นหลังเดะ
ห้าสิบ ปีขึ้นหลัง
พู้นแล้ว พู้นน่ะแต่ห้าร้อยเจ็ดห้าร้อยแปดพู้นน่ะ
ป๊าด ครับผม
แม่ภาพบ่ทันได้เข้าดอกช่วงห้าร้อยเจ็ดห้าร้อยแปดนี่บ่ทันเข้า
ครับ วง วงเป็นจั่งใดครับ ตั้งแต่สี่สิบปี ห้าสิบ ปีที่แล้วครับเป็นจั่งใดวง
อ่า วงมีผู้ชายประมาณห้าหกคน บ่เกินเจ็ดคน ผู้หญิงก็บ่เกินหกเจ็ดคน รวมแล้วบ่เกินยี่สิบคน
ผู้ชายนี่คือห้าหก
ทั้ง
หกคนนี่คือเป็นพระเอกหมอลำบ่
ทั้งพระเอกหมอลำ ทั้งพ่อพญา
หา ในภายในห้าหกคนนี้
ครับ ครับ
ครับผม
ผู้หญิงคือกัน
ผู้หญิงคือกัน
หางเครื่อง
สรุปแล้วรวมการนักการแสดงเนี่ยทั้งพระเอกทั้งนางเอกทั้งหางเครื่องทั้งตัวรงตัวร้าย
ดาว ไม่
ประมาณยี่สิบ
ประมาณยี่สิบ
ประมาณยี่สิบคน
พร้อมกับคนรถพุ่นเดะบัดนี้
ฮะ
คนรถพร้อมคนตีกลองอย่างเงี้ยหั้นหมดยี่ บ่เกินยี่สิบดอก
บ่เกินยี่สิบคือรวมกันอยู่หั้นเลย
ครับ ครับ ครับ
อืม เอ้า แล้วเวทีเฮ็ดจั่งใดเวทีบัดนี้
เวทีบ่มีแต่ก่อน
โอ้ แต่ก่อนบ่มีเวที
บ่บ่ งานเขาเจ้าสิเฮ็ดเวทีไว้ท่าเลย
อื
นำวัดส่วนมากนำหมู่บ้านนำวัดจั่งซี้เขาเจ้าเวทีเวทีบ่ใหญ่เดะแค่หมอลำมันแค่ยี่สิบกว่าคนเนาะประมาณนี้
ม อืม
ครับ
แล้ว อั่น ส่วนมากสิไปแสดงไกลบ่ครับนี่ครับ
โอ้ มันสิทั่วโดยอีสานนี่ไปเบิดไกลครับไกลไกลไกลมากๆเลยล่ะ
ไกล เราเดินทางไปจั่งใดครับนี่ แต่ก่อนก็มีรถบ่หรือจั่งใด
มีรถแต่ก่อนนั้นนำอ้อมแอ้มหมู่นี่ย่างเดะ
อา
หามผ้าฉากลังกอง เครื่อง
ครับผม
ทำไฟหมู่นี่ไปเอาไปพร้อมเดะแต่บ่มี
อืม
คันบ่มีเจ้าภาพบ่มีเราก็ต้องเอาเครื่องทำไฟไปพร้อมส่วนมากเครื่องทำไฟเขาเจ้าสิเอาเขาจะเครื่องเขาเอิ้นว่าเครื่องหยังล่ะเครื่องตึ๊ดๆๆๆๆแม่นบ่
เครื่องหม้อแปลงไฟอะบ่
หม้อแปลงไฟ
ครับผม อืม คันอยู่ใกล้เราก็ย่างไป
ย่างแบกผ้าฉากหามลังกองไป
อ้าวแต่ก่อนมันบ่มีโทรศัพท์บ่มี social บ่เดะ
บ่ทันมีหยัง
เขา อั่น มาจ้างจั่งใด ย่างมาจ้าง
ย่างมาจ้างคือกันขี่รถมาจ้างส่วนมากก็ย่างมาจ้างมาจำ
ขี่รถมาจ้าง ป๊า
มื้อนั้นมื้อนี้ไปกำหนดว่าเอาต้องเอาใส่นางเอกผู้ใดเป็นนางเอกแล้ว
อืม
เปลี่ยนแปลงนางเอกพระเอกบ่ได้เด้แต่ว่าแต่เขาอยากเบิ่งนางเอกพระเอกจั่งเอิ้นเอิ้นนางเอกเอิ้นพระเอกมาเบิ่งกันเอิ้นมาจ้างต้องให้ผู้นี้เด้อ
อ๋อ คันมาจ้างแล้วคือว่า ปีนี้คือว่ามาจ้างผู้นี้ต้องมีผู้นี้ไปแสดงให้เออ
ก็สิปรับแม่น แม่น
เคย เคยเจอปรับบ่ครับนี่
เคยเคยเคยลางเทื่อไปไปผิดมื้อก็มีลางเทื่อลางเทื่อรับงานไว้หลงมื้อจั่งซี้เคย
อา บัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
<laughs> ไปก็ไปรำให้เขาเจ้ายามกลางวันจั่งซี้คันบ่รำคืนบ่ได้ต้องรำกลางวัน
เออ
มีเรื่อยอยู่นั่นสองสามงานอยู่
แบบปรับ ปรับเงินเรานี่มีบ่ บ่มีดอกเนาะ
ปรับก็คือให้ให้รำให้ซะก่อนให้ให้ครับให้รำเลยบ่ได้ปรับเงินเป็นเป็นเงินเป็นทอง
ให้รำให้รำให้รำให้ซื่อซื่อ อืม ค่า ค่าจ้างหลายบ่ครับ ค่าจ้างแต่ก่อน
ว้ายแต่ก่อนนี่พอพันสองพันหนึ่งเดะ
พันสองพัน
เออในวงนั้นน่ะ
มัดจำจักบาทพันสองพันนี่
มันจำบ่เกินสี่ห้าร้อย
มัดจำ ครึ่งต่อครึ่ง
<laughs> บ่พอครึ่ง
บ่พอครึ่ง
แม่น
บัดนี้ อั่น
ผมอะไรกินท่าน
เราเอาค่าจ้างมาจ้างแพงบ่ครับ ค่าตัวบัดนี้ครับ
ค่าตัวค่าตัวบ่หลายเดะ
แม่นบ่ครับ
ผู้ใดบ่เกินสิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยนางเอกกับพระเอกนี่สิได้หลายกว่าหมอลำธรรมดา
อืม
ปลาบึกปลาบึก
โอ้ ปลาบึกก็ขึ้นเป็นอยู่เนาะ
ได้เกินสิบบาท
หือ
เกินหมอลำทั่วไปเกินคันพระเอกนางเอกได้ได้เกินสิบบาทยี่สิบบาทบ่เกินนี้
โอ
บ่ได้ผู้ละร้อยจักเทื่อสมัยนั้น
้ ค่าตัวสิบบาทซาวบาท
<laughs>
หลายสุดคือค่าตัวเท่าใดครับหลายสุดนี่
นั่นล่ะประมาณสี่สิบห้าสิบบาท
หลายสุด
นั่นล่ะสมัย
คือคือค่าตัวอิหยังครับ ห้าสิบบาทนี่
ค่าตัวพระเอกนางเอก
แม่สุภาพเทิงลำเทิง้เต้นได้สี่สิบ
โอ
นั่นนั่น
ป๊าด ทั้งรำทั้งเต้นได้สี่สิบบาท
ช่วงหลังๆมาก็มีผู้หญิงมาเพิ่มขึ้นแหน่ได้มีทั้งหางเครื่องแหน่ทั้งเต้นทั้งรำเออ
<chuckles>
ได้หลายเด้
เออ
เออ
สมัยนั้นว่ามัน
งานบัดนี้ออกงานจั่งใด
ครับ
ออกซุมื้อบ่หรือออกเดือนหนึ่ง
โอ้ รู้สึกว่าปีปีปีหมอลำดังๆที่กำลังฮิตที่ออนตาลำเพลินเกือบทุกวัน
ออกแล้ว
เออ
โดยเฉพาะหน้ากฐินนี่หน้ากฐินนี่สามสิบงานแม่นบ่
อืม
สามสิบมื้อได้กฐินแม่นบ่
ครับผม
ได้รำสี่สิบห้างาน
ป๊า
ทั้งกลางวันกลางคืน
เอาแต่กลางวันกลางคืนเลย
หมอลำเนี่ยขึ้นรถปั๊บหลับลูกเดียว
รำนี่จักชั่วโมงครับรำนี่
รำตั้งแต่สามทุ่มฮอดแจ้งนะเพิ่นน่ะ
ป๊า
คือเดี๋ยวนี้คือปัจจุบันนี้
คันลำกลางวันเด้
คันกลางเว้นก็ประมาณ เจ็ดห้าหกชั่วโมงนี่แหละเพราะว่าต้องไปทำงานต่องานต่องานสินะ
อืม ครับผม
บ่ายสามเนี่ยเนาะเลิกประมาณบ่ายสาม
แม่นแม่นเพราะว่าเป็นต่อต่องานเด้
อืม โอ
ครับ
้
บ่ายสามนี่เลิกแล้ว
เดินทางลางเทื่อสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงต้องรับงานต่อต่อต่อกันนี่
บัดนี้ รถเดะบัดนี้ ซื้อรถเอง รถเจ้าของบ่
บ่ต้องจ้างรถ
จ้างรถอีก
รถอีซูซุสี่ล้อซั่นอีซูซุ
ไปงานหนึ่งนี่จักคันไปครับ
โอ้ยคันเดียวก็
คันเดียวก็หมดแล้ว
เขา พาฉากอยู่หันลังกองลังดนตรีเครื่องดนตรีอยู่หันหมด
อันคือดนตรี ดนตรีสดแม่นบ่ครับนี่
เขาเล่นดนตรีสดมีพิณมีแคน
กองไหม
เออ
มีพิณมีแคนแล้วมี
อืมทำแล้วขาดแล้ว
กีตาร์บ่มีตั้งแต่บ่มีเด้พิณแต่แคนแต่ลังกองนั่น
อา
กองไหมไหม
เนี่ยเครื่องดนตรีเท่านั้นล่ะ
อืม
แล้วขาดบ่ให้เอามา
พาฉากก็สอง สองผืนสองฉาก
มันก็ม่วนอยู่บ่ล่ะครับ
ชักกันมวยม่วนกูขับม่วนม่วนม่วน
ม่วนบ่ล่ะ เขาคือบ่ถ่ายคลิปให้เบิ่งแหน่เนาะ
แต่นั้นบ่มี
มันเป็นจั่งใดเนาะ
สมัยห้าสิบปีบ่มี
กี่บ่มีดอก
สี่สิบปีห้าสิบปี
เวทีนี่คือเขาตั้งไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว
เวที นี่แหละเวทีประมาณนี้แหละนี่ซ้ำนี่แหละประมาณนี้เวทีบ่แหละบ่ใหญ่เด้
เออ
ขึ้นกันนอนกันนั่นกองอ้อยอ้อยอ้อย
<chuckles> อ้าว คุณพ่อ สมัยก่อนมีหมอลำซิ่งบ่ครับ
บ่ทันมีเนาะภาพเนาะบ่ทันมีดอกสมัยบ่ทันมีครับบ่มี
มีแต่หมอลำก่อน
เออ
มีมีก่อนเดียว
เดียว
อืม
ลำคูเนี่ย
บ่
ลำคูลำก่อนซึ่งบ่ได้มี
สมัย สมัยของไอ้คุณพ่อช่วงนั้นเขาฮ้องว่า อั่น
หมอลำก่อนเดียว
หมอลำของหลวงพ่อเป็นหมอลำจั่งใด เขาฮ้องจั่งใด หมอลำเพลินบ่
เป็นลำเพลินอ่อนตามลำเพลินรู้สึกว่าเป็นเป็นเป็นหมอลำวงแรกๆของบ้านของของโกสุมพิสัยล่ะอำเภอโกสุมพิสัยล่ะนั่นน่ะสมัยนั้น
อืม อืม
แต่บ้านแพงมีหลายคณะแต่ว่าคณะที่ดังที่สุดคืออ่อนตามนาลำเพลิน
และ ช่วง ช่วงที่คุณ คุณพ่อมี อั่น คณะอ่อนตามี มีวงใดอีกบ่ครับนอกจาก
มี มีคณะอ่าสอทองนาคแล้วก็
ส.ทองนาค
สอบนกว้างลงสอบนกว้างเนาะบ้านนนเมืองเนาะแล้วก็ท่อสามัคคีแม่นบ่ภาพ
อืม ป๊าด คือหลายอะ
ท่อสามัคคีแล้วก็มี
พ่อตาวี
ท่อทวี
หมอก็ไม่คลาที่หลังดอก
เมฆลาที่หลังมู่นี่เออเมฆลาที่หลังแล้วบัวริมบึงกับที่หลังอีก
อืม
ที่หลัง
บ่
แม่นมู่นี่หลังเฮาเมิดนี่หลังเฮาเป็นยี่สิบปีพุ่น
เออ ป๊าด หลังยี่สิบปี
เออยี่สิบสามสิบปีได้นี่
อืม
วันตาลตั้งก้อนหมู่
อืม บัดนี้มาเอา ให้เป็นสาวน้อยประมาณจักปีครับ
สาวน้อยนี่คนในอันตาอันตานันลำเพลินตั้งแต่ปีห้าร้อยสิบปีห้าร้อยแปดจนห้าร้อยยี่สิบเอ็ดห้ายี่สิบสองยี่สิบสามมาพักกันเศร้าอันตานั่น
อืม อืม
พอพ่อก็แต่งงานเนาะเป็นคู่ข้าราชการเนาะก็ไปโรงเรียน
ครับ
มีอ่าแม่ใครก็มีลูกแม่นบ่มันก็ต้องเลี้ยงลูก
ครับ อืม
อ่าก็เลยมายบอยู่ช่วงนี้เหรอ
จักปี อ่อนตาพัฒนาลำเพิ่นพศหยังแต่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยตั้งพศสองหก
เอายี่ ยี่ห้ายี่หกยี่ห้าแล้วเริ่มต้นยี่ห้ายี่หกเนี่ยแหละนั่นแหละประมาณสามปี
อืม
จากหันมาหาสาวน้อยเนี่ยจักปี
เออ ประมาณสามสี่ปีจากอตาพักอยู่ที่นั่นพักวงนั้น
ยี่สิบหกโอ้ แสดงว่าปานนี้ ยี่สิบหกก็ประมาณ
อ่อนตาบักวง
สี่ปี
สามปีสามสี่ปี
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เท่าไร เดี๋ยวนี้ หกเจ็ด
เอาเจ็ดปีเจ็ดหกเจ็ดสี่ห้าสิบ
แสดงว่าสี่สิบสามปี
เนี่ยพศสองหกพศวันเกิดเกิด
เกือบเกือบห้าสิบปีแล้วเนาะสี่สิบกว่าปีเออเออ
สี่สิบสามปีนะครับสาวน้อยมาสี่สิบกว่าปีแล้วสาวน้อย โอ้
ช่วงพักวงนะครับหัวหน้าคณะกอตาพระเพื่อนนี่คือพักวงแม่นบ่
อืม ครับ
แต่ว่าคณะ
เฮ็ดจั่งใดนี่ ขายบ่ครับ ขายบ่
บ่บ่ขายหยุดปฏิเสธซื่อๆเพียงแต่ว่าหยุด
เฮ็ดจั่งใด
ตัวได้จักนาทีแล้ว
หยุด
เก้าครับ อืม
ปิดเลย
อืม
ให้ได้แปดนาทีแล้วเจ้าปิดแล้วเจ้าเฮ็ดคลิปใหม่
ครับ
ตั้งต้นใหม่เจ้าจะเอาหลาย
เอาโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปไปสวัสดีครับพี่น้องครับ
หลายบ่มีคนเบิ่ง
<laughs> ครับครับๆๆๆ
ลวงกัน
กำลังสิจบเหรอมันกำลังสิจบของสาวน้อยนะ